ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เอาอันดับต่อไปขอเชิญทุกท่านตั้งใจถวายท่าน <coughs> อันดับ โอโนชยามา อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอโอกาสหลวงพ่อ นะสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเกปันเตชังโคชานาตุอายังปัทมปุนันตุภิกขุจะสามเณราจะหัตถาจะยะธาสุขังปริภุญชันตุ ก็ไม่พรเลยผม
ลังเอวเมวะโตตินังเปตันนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังขิปัม ชาสัพพิติโย สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ สี เลสนิ จังวุธาปัจจา ยิโน รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตสสะ ทุกขโรคพยา วะ อเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุอเสสโต สายสิทธินังลาภังโสติปะกยังสุขังบลัง เท วิอายุตวันโนจาโภคังวุฒิ กินายินนาสังฆัมหิสุปฏิทินา เอกรัตตังหิตาย สัทธานาโสปะกปติ โสตารา อาลัญจะภิกขุนัมมนุปปินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตัง มังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา เวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันเนะ สดาโส ทิ ภวันตุเต
อยู่ใกล้ๆ กระดุมไปอยู่ใกล้ๆองค์พระองค์มันอยู่ใกล้ๆนะ อยู่ใกล้ช่องนี้ เป็นยาแก้หิวอย่างดีที่สุด ดูแลกันให้ทั่วถึง